ปฏิบัติการดําเนินของหลวงปู่ทั้งสมัยยังหนุ่มและชาราภาพหลวงปู่ขาวท่านมีนิสัยใจเด็ดเดี่ยวความเพียรกล้าทั้งสามอิรยาบทคือเดินจงกรมก็เก่งเดินแต่ชันเสร็จแล้วถึงเที่ยงเข้าพักร่างกายพอบรรเทาขันแล้วเข้านั่งสมาธิพอประมาณราว1นถึงสชั่วโมงจากนั้นก็เข้าสู่ทางจงกรมทําความเพียรละหรือถอถอนกิเลสประเภทต่าง ที่เคยฝังจมอยู่ภายในใจสัตว์โลกไม่เคยบกบางเหมือนสิ่งอื่นๆกี่ชั่วโมงท่านไม่ค่อยกําหนดจนถึงเวลาปัดกวาดบริเวณที่อยู่ของพระองค์เดียวที่ไม่ชอบกังวลกับสิ่งใดผู้ใดท่านจึงออกมาปัดกวาดส่งน้ํานั่งรำพึงไตรตรองอธรรมในแง่ต่างๆตามอัธยาศัยหลังจากนั้นส่วนมากท่านมักเข้าทางจงกรมมากกว่าการเข้านั่งสมาธิภาวนาท่านเดินจงกรมแต่ละครั้งราวสามสี่ห้าชั่วโมงบางครั้งถึงหกชั่วโมง จึงจะเข้าที่พักซึ่งส่วนมากมักเป็นเพิงบ้างเป็นปาร,ราเล็กๆบ้างในหน้าแรงฝนไม่ตกถ้าน้าฝนก็อยู่กุดีซึ่งเป็นกระต่อบพร้อมหมกตัวอยู่ได้ไม่รู้ร้าน่าอยู่อะไรเลยนา้นาอ้ยู่าน้อา่ายู่อะไรเลยอย่างหน้าสังเวชด้วยซ้ำในสายตาของผู้เคยอยู่ด้วยความปรนปลือรู้ร้ามาก่อนเเริ่มไหวพระสวดมนต์ก่อนนั่งสมาธิภาวนาท่านชอบสวดมนต์นานด้วยกว่าจะหยุดเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมง หลังจากไหวพระสวตรมนต์ก็เข้าที่ทำสมาธิภาวนาต่อไปเป็นหลายๆชั่วโมงกว่าจะพักผ่อนหลับนอนการเดินจงกรมของท่านคนนานการนั่งภาวนาคนนานเป็นเวลาหลายๆชั่วโมงการยืนก็นานเมื่อถึงวาระที่ควรยืนลำพึงอัดทรมภายในใจด้วยปัญญาท่านยืนได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเช่นกันจนกว่าจะหมดปัญหาจากข้อถามที่รำพึงไตรตรองน,นั้นๆท่านจึงก้าวเดินจงกรมในท่าเดิมต่อไปการนั่งสมาธิภาวนา ท่านนั่งจนตลอดรุ่งได้ในบางคืนท่านเคยนั่งตลอดรุ่งอยู่บ่อยๆสมัยยังหนุ่มอยู่บ้างแต่ไม่ถึงกับหนุ่มฟอดังพระเนเนหนุ่มทั้งหลายเพราะตอนท่านออกบวชอายุท่านก็ได้สามสิบกว่าปีแล้วท่านเป็นนักรกนักต่อสู้ในทางธรรมจริงๆท่านเคยเทศให้พระเนนฟังอย่างเด็ดๆก็มีในบางโอกาสว่าท่านทั้งหลายทราบไหมว่าสกุลของกิเลสที่ครองอำนาจบนหัวใจสัตว์โลกในไตรภพมานาน จนประมาณการเวลาของมันไม่ได้นั้นเป็นสกุลที่เหนียวหนับตับแข็งมากมีกำลังมากฉลาดแหลมคมมากยิ่งกว่าน้ำซับน้ำซึมเป็นไหนไหนกลมานยามากร้อยสันพันคมความกินง่ายกินปริ่นป้อนหลอกลวงสัตว์โลกไม่อาจพัฒนาวิชาการและลวดลายของมันให้จบสิ้นลงได้เนื่องจากมันมีมากยิ่งกว่าท้องฟ้ามาหาสมุทรสุดสาครเป็นไหนๆในสามแดนโลกธาตุนี้อยู่ในขายแห่งวิชาและอำนาจของมันครอบงำทั้งสิ้น ไม่มีช่องว่างแม้เม็ดทรายหนึ่งที่วิชาคนอุบายอันแยบคลายของมันจะไม่เข้าไปเคลือบแฝงหรือซึมซาบอยู่หากเป็นตุ่มก็เต็มตุม่มล้นตุม่มเป็นยุ้งก็เต็มยุง้งเป็นฉางก็เต็มฉางเป็นบ้านก็เต็มบ้านเป็นเมืองก็เต็มเมืองเป็นโลกก็เต็มโลกเป็นท้องฟ้ามหาสมุทรก็เต็มท้องฟ้ามหาสมุทรเป็นโลกกระถานก็เต็มโลกกระถาดไม่มีว่างเว้นจากมันคือสกุลกิเลสท,ที่ทรงพลังมหาศาลจะไม่ดักคายครอบไว้ ทั้งสามโลกธาตุนี้คืออาณาจักรและขอบขายแห่งอำนาจของสกุลกิเลสท,ทั้งมวลและแน่นหนามั่นคงมากยากที่สัตว์ทั้งหลายจะเล็ดลอดหรือทำลายออกมาได้นอกจากพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์เท่านั้นถ้าท่านทั้งหลายยังไม่ทราบวิชาร่ายมนกล่อมสัตว์โลกของมันก็ขอ,อนมนตโมทราบแต่ขณะนี้จะได้มีสติตื่นตัวตื่นใจไม่นิ่งนอนดังที่เป็นมาและเป็นอยู่เวลานี้การพูดสกุลกิเลสให้ท่านทั้งหลายฝั่งนี้ ผมพูดออกมาจากความที่เคยเครียดแค้นต่อมันตามระยะเวลาและกำลังแห่งความเพียรที่เคยต่อสู้ห้ำหันกับมันขั้นเริ่มแรกมีแต่แพ้มันยังหลุดลุ่ยหมดทางต่อสู้เป็นพักๆฟิตใหม่สู้ใหม่สู้ใหม่เป็นพักๆและแพ้มันแบบล้มลุกคลุกคลานเป็นตอนๆพโงอหัวขึ้นไนบ้างก็สู้ใหม่สู้ใหม่ด้วยใจของนักต่อสู้โดยยึดเอาตายกับชายชนะมันเป็นเดิมพันสู้ไม่ถอยนั่งอยู่ก็สู้คือก็เพียรเดินอยู่ก็สู้ ยืนอยู่ก็เพียนนอนอยู่ถ้ายังไม่หลับก็สู้ในท่าต่างๆเป็นท่าต่อสู้ทั้งนั้นแม้จะแพ้แล้วแพ้เล่าก็ไม่ถอย,เพ,ย,ถอยเพราะยังไม่ถึงจุดที่ตั้งเอาไว้ดั่งเดิมคือตายและชนะอย่างเด็ดขาดเท่านั้นจึงเป็นจุดที่ยุติการต่อสู้เมื่อสู้ไม่ถอยเพียรไม่ถอยกําลังและความคล่องตัวแห่งสติปัญญาก็กค่อยๆขยับตัวขึ้นมาใจที่เคยคึกขนองเหมือนม้าตัวผาดโผนก็ค่อยสงบลงได้ใจที่เคยเรียนเคยจําได้แต่ชื่อแต่นามว่าสมาธิสมาธิ ความสงบมั่นคงก็ค่อยปรากฏเป็นสมาธิความสงบมั่นคงขึ้นมาในตัวเองให้ได้เห็นได้ชมจนประจักษ์กับตัวเองว่าอ๋อคำว่าสมาธิสมาธิที่ท่านจารึกไว้ในตำรานั้นความจริงความมีความเป็นความปรากฏแห่งสมาธิแท้น,นปรากฏขึ้นที่ใจนี้เองหรือเออบัดนี้เราหายสงสัยเรื่องสมาธิในตำราแล้วเพราะได้มาปรากฏองค์สมาธิอยู่กับใจของเราเอง เวลานี้ใจสงบใจสว่างโล่งภายในใจที่เคยอัดอั้นติดตันและปิดทางตัวเองมานานแสนนานเริ่มลืมตาอ้าปากพูดจาปราศัยกับเพื่อนฝูงได้ด้วยความโล่งใจแน่ใจและมั่นใจต่อมรรคผลนิพานว่าจะไม่ตายเสียก่อนจะได้ชมแม้เพียงขั้นสมาธิความสงบก็นับว่าพอกินพอใช้ไม่ฝืดเคืองสำหรับฐานะเราคนจนมาตลอดพบชาติต่างๆต้นทุนแห่งอัตสมบัติคือสายทางแห่งมรรคผลนิพานที่เรามั่นใจว่า จะต้องถึงในวันเวลาข้างหน้าคือสมาธิสมบัติความสงบเย็นใจเราได้เป็นต้นทุนประจักษ์แล้วเวลานี้เรามีหวังในธรรมสมบัติขั้นสูงสูงขึ้นไปโดยลําดับด้วยความภาคเพียรที่เป็นมาและเป็นอยู่อิธิบาท4นี้เริ่มปรากฏขึ้นมาบ้างแล้วคือฉันทะพอใจทั้งการบําเพ็ญเพียรภาวนาพอใจทั้งผลที่ปรากฏกับใจขึ้นมาเรื่อยๆไม่ขาดว่าขาดตอนเราขับน้ำซับน้ำซึม จ,จิตใจชุ่มเย็นโดยสม่ำเสมอในอิริยาบถต่างๆวิริยะเพียรไม่ถอยทุกอิริยาบทเป็นไปด้วยความเพียรปราบกิเลสเถาะถอนกิเลสสกุลมหิมาจิตตะมีความฝักใฝ่ใคร่ต่อการบำรุงรักษาใจเพื่อธรรมรสอันโอชาพยายามระวังรักษามาแหรรสอันเป็นพิษภัยแทรกสิงใจวิมังสาพิจารณาใคร่ครวนไตรตองมองหาเหตุหาผลที่มาเกี่ยวข้องกับใจด้วยความไม่ประมาทพยายามฝึก,กจิตที่เคยโง่ เพราะความปิดบังของกิเลสใ,ให้คลี่คลายขยายตัวขึ้นสู่ธรรมคือความฉลาดของสติปัญญาใจไม่อับเฉาเมามวัวเหมือนแต่ก่อนอิทิบาททั้งสี่นับวันมีกําลังเข้มแข็งขึ้นตามๆกันทั้งฉันทะทั้งวิริยะทั้งกิตตะและวิมังสาธรรมรวมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและมีกําลังกล้าบพร้อมเผชิญหน้ากิเลสโดยไม่เลือกการสถานที่และเหตุการณ์ใดมีจิตมุ่งมัน่นจะหันแหลกกันโดยถ่ายเดียว เมื่อสมาธิปรากฏเป็นปากเป็นทางพอตั้งตัวได้แล้วก็เร่งทางปัญญาออกพิจารณาธรรมทั้งหลายทั้งภายในภายนอกประสานกันรวมลงในไตรล,ลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาอิทิบาตท,ทั้งสี่จึงเริ่มประสานงานกันอย่างสนิทต,ติดพันจนกลายเป็นอิทิบาตอัตโนมัติไปตามสติปัญญาที่พาให้เป็นไปนับแต่บัดนั้นแหลจะเรียกว่าเข้าสู่สงครามกับกิเลสชนิดต่างๆแบบตลุมบอลก็ไม่ผิดเพราะความรู้สึกนึกคิดที่หนักไปใน ธรรมวิมุตตินับวันเวลามีกำลังและสกิจใจไม่หยุดหย่อนในลักษณะสู้ไม่ถอยเอาให้หลุดพ้นโดยถ่ายเดียวแม้จะตายก็ขอให้ตายในสนามรบคือตายในวงความเพียรท่าต่อสู้อย่างเดียวหากยังไม่ตายก็เอาให้กิเลสหมอบราบและตายเกลื่อนให้เห็นประจักษ์ใจทุกรยะแห่งการต่อสู้ด้วยสติปัญญาซึ่งเป็นธรรมาวุธอันทันสมัยปฏิปทาที่ผาดผลมากและเห็นผลประจักษ์ การทําความภาคเพียรในขั้นเริ่มแรกและต่อมาจนจิตสงบลงเป็นสมาธิได้แม้จะเป็นความเพียรผาดโผ,น,ผ,น,ผนด้วยการเอาชีวิตเข้าประกันก็ตามแต่การเพียรการต่อสู้ในระยะนี้เป็นการต่อสู้ที่บอบช้ำม,มากแต่ผลปรากฏมีน้อยไม่สมดุลกันทั้งนี้เพราะยังไม่รู้วิธีการต่อสู้และภาคเพียรเท่าที่ควรแต่นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายจําต้องยอมรับยอมโดนความบอบช้ำไปก่อนเพื่อทราบเหตุผลจากประสบการณ์ที่เคยผ่านมา แล้วปรับตัวปรับความเพียรให้เหมาะสมยิ่งขึ้นในอันดับต่อไปสำหรับผมเองเคยเป็นดังที่กล่าวมานี้นวง,งเล็บหลวงปู่พูดกว่าจะจับหลักเกณฑ์ได้ก็เกือบเป็นเกือบตายเมื่อการปฏิบททัติทางด้านปัญญาแยกแยะร่างกายส่วนต่าง,างๆออกคลี่คลายดูด้วยปัญญาจนปรากฏชัดทั้งอสุภะอสุพังทั้งทุกขังอนิจังอนัตตาในร่างกายโดยลําดับแล้วนั่นแหละความเพียรจึงนับวันผ่าดผลจนทยาน ทั้งประโยคพยายามทั้งสติปัญญาที่ก้าวออกสู่งานในวงกรรมฐานห้ามีเกษาโลมาเป็นต้นตลอดสภาวธรรมทั่วไปด้วยความเพลิดเพลินในการพิจารณาและความเห็นตามเป็นจริงในสกลกายส่วนต่างๆจนตลอดทั่วถึงประสานกับสภาวธรรมภายนอกซึ่งมีอยู่ทั่วไปว่ามีลักษณะอย่างเดียวกันหายสงสัยและปล่อยวางไปโดยลําดับสติปัญญาขั้นพิจารณารูปขันฑ์นี้ ผาดโผนมากผิดธรรมดาของความเพียรภาคทั่วไปแต่ก็เหมาะสมกับงานซึ่งเป็นงานหยาบที่จำต้องใช้สติปัญญาอันผาดโผ,น,ผนไปตามๆกันเช่นเดียวกับท่อนไม้ซึ่งอยู่ในขั้นที่ควรถากอย่างหนักมือก็จำต้องทำเช่นนั้นสติปัญญาที่ทำการพิจารณาร่างกายซึ่งเป็นขันหยาบก,ก็จำต้องดำเนินไปตามความเหมาะสมของงานเมื่อสติปัญญารู้เท่าและปล่อยวางขันนี้แล้วก็ลดการพิจารณาแบบนั้นลงไปเองเช่นเดียวกับไม้ ซึ่งในช่างดัดแปลงลงถึงขั้นที่ควรลดจากการถากาการฟังการฟันอย่างหนักมือแล้วก็ลดไปเองโดยไม่ต้องมีใครมาบอกฉะนั้นส่วนนามาขันได้แก่เวทนาสัญญาสังขารและวิญญานนั้นเป็นขันละเอียดการพิจารณาทางด้านปัญญาก็ละเอียดไปตามๆกันสติปัญญาที่พิจารณาขันทั้งสีนี้ย่อมเป็นไปอย่างละเอียดสุขมุมราวกับน้ำซับน้ำซึมนั่นแหลแต่การพิจารณาขันทั้งสนี้พิจารณา ลงในไตรล,ลักษณ์ล้วนจะเป็นไตรล,ลักษณ์ใดก็ได้ตามแต่ความถนัดของการพิจารณาไม่มีคําว่าอาสุภะอาสุพังเหมือนพิจารณาร่างกายอันเป็นขันยาบก,การพิจารณาขันสี่นี้จะพิจารณาขันใดก็ได้ตามแต่ถนัดเช่นทุกขเวทนาขันเป็นต้นประสากนกันกับกายกับกจิตกับทุกขเวทนาโดยพิจารณาแยกแยะเทียบเคียงรูปลักษณะอาการความรู้สึกว่าอะไรเป็นอะไรทั้งสามอย่างนี้ เป็นอันเดียวกันหรือเป็นคนละอย่างแยกแยะดูให้ชัดเจนด้วยปัญญาจริงๆอย่าสาักแต่พิจารณาพอพผ่านนไปนั่นเป็นลักษณะของกิเลสทางานเอาความขี้เกียจอ่อนแอมาทับเราต่างหากซึ่งไม่ใช่ทางเดินของธรรมคือสติปัญญาอย่างแท้จริงดําเนินจะไม่เห็นความจริงแต่อย่างใดต้องพิจารณาแบบสติธรรมปัญญาธรรมจนเป็นที่เข้าใจตามความจริงอย่างถึงใจทุกส่วนอันความอยากหายจากทุกขเวทนานั้นอย่าอยากอย่าอยาก อยากให้หายเท่าไรยิ่งเพิ่มสมุทัยตัวผลิตทุกมากขึ้นเท่านั้นแต่ให้อยากรู้อยากเห็นความจริงของทุกเวทนาที่แสดงอยู่กับกายกับใจเท่านั้นนั่นคือความอยากอันเป็นมักทางเหยียบย่ำกิเลสซึ่งจะทําให้เกิดผลคือการเห็นแจ้งตามความจริงของกายเวทนาจิตที่กําลังพิจารณาอยู่ในขณะนั้นความอยากรู้จริงเห็นจริงนี้มีมากเท่าไรความเพียรพยายามทุกด้านยิ่งมีกําลังมากเท่านั้นฉะนั้นจงสนใจเฉพาะ ความอยากรู้จริงเห็นจริงประเภทนี้อย่างเดียวและผลักความอยากให้ทุกหายออกจากวงการพิจารณาในเวลานั้นทันทีทันทีทนทย้ายโผล่หน้าขึ้นมากีดกวางได้จะมาทําลายความอยากประเภทมากเพื่อผลให้จมหายไปโดยไม่รู้ตัวสิ่งที่ต้องการจะไม่เจอแต่จะไปเจอแต่ความกลัวตายความอ่อนเปียกเรียกหาคนอื่นมาช่วยเหลือซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสสมุทัไทยทั้งมวลเข้าทาง,งานในวงความเพียรจึงรีบเตือนนักปฏิบัติจิตภาวนาไว้เกรงจะเสียท่าให้มัน เพราะกิเลสมักรวดเร็วมากกว่าทมจะตามรู้ตามเห็นทันมันนักปฏิบัติจิตตภาวนาเท่านั้นจะรู้มารยาของกิเลสประเภทต่างๆดังกล่าวมาได้ดีประจักษ์ใจและขับไล่ให้สิ้นซากไปได้ไม่สงสัยการพิจารณาทุกเวทนาในขันธ์มีรูปขันธ์เป็นสําคัญจงอยากคานึงความเจ็บปวดรวดร้าวจะหายตัวจะเป็นจะตายยิ่งกว่าความอยากรู้อยากเห็นความจริงจากกายจากเวทนาจากจิต ซึ่งพร้อมจะแสดงความยิ่งให้นักปฏิบัติผู้แกล้วกล้าหน้านัครบเพื่อเรียนจบอริยสัจรู้ประจักษ์ด้วยสติปัญญาอันคมกล้าของตนอยู่แล้วอันความกลัวเป็นกลัวตายความอยากให้ทุกข์หายในเวลานั้นนั่นคือแม่ทัพใหญ่ของสกุลกิเลสจะคอยทําลายบัรลังแห่งความเพียรทุกด้านให้ล้มละลายแบบไม่เป็นท่าจงพากันทราบไว้ทุกๆองค์อย่าหลงกลมันซึ่งดักรออยู่ปากคอกจะออกอกีดขวางต้านทานทางเดินของธรรมอยู่ตลอดเวลาที่ได้ช่องได้โอกาส โกโรุณาทราบไว้ด้วยว่ากิเลสท,ทุกประเภทไม่เผลอเรอ่อ,อนแอท้อแท้เลวไหลเสื่อซาเสืส้อซะเหมือนนักปฏิบัติภาวนาแต่กิริยาส่วนใจปล่อยให้กิเลสฉุดลากไปทะลุงหุงต้มกินเลี้ยงกันอย่างอริดอร่อยพุงมันนะดังนั้นในเวลาที่เขาได้เขาเข,าเข็มระว่างทุกเขเวทนากล้ากับสติปัญญาพิจารณาแยกแยะก,กันเพื่อหาความจริงจงขยับสติปัญญาเพื่อต่อยเพื่อสู้ท่าเดียว คือสติปัญญาหมุนติ้วเข้าสู่จุดที่ทุกเวทนากล้าสาหัสปรากฏอยู่ในวงของกายสติจดจอ่อปัญญาคลี่คลายเวทนากายใจที่กําลังคลุกเคล้ากันอยู่กว่าทั้งสามนี้เป็นอันเดียวกันหรือเป็นคนละอันแยกแยะดูให้ละเอียดทีท่วนย้อนหน้าย้อนหลังตลบทบทวนในระหว่างกายเวทนาจิตด้วยสติปัญญาอย่าสนใจกับเรื่องทุกข์จะหายและการจะเป็นจะตายตลอดสถานที่เวลาเวลาใดๆทั้งสิ้นในขณะนั้น จงสนใจแต่การพิจารณาเพื่อความรู้แจ้งในกายดังนั้นในเวลาที่เขาได้เขาเข็มระว่างทุกเขเวทนากล้ากับสติปัญญาพิจารณาแยกแยะก,กันเพื่อหาความจริงจงขยับสติปัญญาเพื่อต่อสู้ท่าเดียวคือสติปัญญาหมุนติ้วเข้าสู่จุดที่ทุกเขเวทนากล้าสาหัสปรากฏอยู่ในวงของกายสติจดจ่อปัญญาคลี่คลายเวทนากายใจที่กําลังคลุกเคล้ากันอยู่ว่าทั้งสามนี้ เป็นอันเดียวกันหรือเป็นคนละอันแยกแยะดูให้ละเอียดถี่ถ้วนย้อนหน้าย้อนหลังตบทบทวนในระหว่างกายเวทนาจิตด้วยสติปัญญาอย่าสนใจกับเรื่องทุกข์จะหายและการจะเป็นจะตายตลอดสถานที่เวลาเวลาใดๆทั้งสิ้นในขณะนั้นจงสนใจแต่การพิจารณาเพื่อความรู้แจ้งในกายในเวทนาในจิตอย่างเดียวสติปัญญาจงให้เป็นปัจจุบันจดจ่อต่อง,งานอย่างใกล้ชิดติดพันอย่าหันเหอย่าคาดคะเน อย่าดนอย่าเดาทั้งสมุทยัยทุกทั้งมารนีโรธว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพราะทั้งนี้ล้วนเปิดช่องให้สมุทัยทํางานของมันในวงความเพียรและเพิ่มโทษเพิ่มทุกข์ให้แก่เราถ่ายเดียวผู้ปฏิบัติจงระวังให้มากเพราะเป็นกิเลสโดยแท้ที่ต้องระวังตั้งตังตวอยู่เสมอไม่เผลอให้มันขณะเดียวกันก็ตั้งท่าพิจารณาดังกล่าวแล้วจงพิจารณาแบบตลุมบอล ใครดีใครอยู่เป็นคู่เคียงของสัจธรรมวิมุติธรรมใครไม่ดีจงพังไปแต่อย่าให้เราผู้ทรงความเพียรพังก็แล้วกันต้องสู้เพื่อให้กิเลสพังท่าเดียวท่าอื่นไม่ถูกไม่เหมาะสําหรับนักปฏิบัติผู้เป็นเหมือนนักรบในสงครามเพื่อชัยชนะโดยถ่ายเดียวการพิจารณาทุกขเวทนาในกายประสานกันกันกบกจิตแยกแยะทั้งสามอย่างนี้ออกสู่ความจริงด้วยปัญญาไม่หยุดยัง้ง ย่อมจะทราบความจริงของกายของเวทนาของจิตได้อย่างชัดเจนหายสงสัยและได้ชัยชนะเป็นพักๆตอนๆได้ความอารหารในทุกขเวทนาตลอดความล้มความตายก็กลายเป็นความจริงขึ้นมาเช่นเดียวกับกายเวทนาจิตและหายจากความกลัวตายดังที่กิเลสเคยหลอกมาเป็นประจำพอความจริงเข้าถึงกันแล้วต่างอันก็ต่างจริงกายก็จริงตามสภาพของกายเวทนาก็จริงตามสภาพของเวทนาจิตก็จริงตามสภาพของจิต ต่างอันต่างจริงแล้วไม่กระทบกระเทือนกันแม้ความตายก็เป็นสัจธรรมความจริงอันหนึ่งจะตื่นให้จิเลธหัวเราะทำไมเมื่อสติปัญญาพิจารณาไม่ถอยจนทราบความจริงของกายเวทนาจิตประจักษ์ใจแล้วหนึ่งทุกขเวทนาดับวูบลงในขณะนั้นสองแม้ทุกขเวทนาไม่ดับก็ไม่ประสากนกันกับจิตดังที่เคยเป็นมาสามจิตสงบตัวอย่างละเอียดละออและอัศจรรย์เกินคาดสี จิตที่สงบตัวนั้นปรากฏสักแต่ว่ารู้และอัศจรรย์เท่านั้นไม่มีอะไรเกี่ยวข้อง 5. ขณะจ,จิตสงบเต็มที่กายหมดไปจากความรู้สึกโดยสิ้นเชิง 6. ถ้าจิตพิจารณารอบตัวและตัดขาดจากเวทนาแล้วแต่ไม่รวมลงเป็นเอกเทศเป็นเพียงร,รู้อยู่ด้วยความรอบตัวร่างกายก็สักแต่ปรากฏว่ามีแต่ไม่ประสานกันกับจิตนี่คือผลแห่งการพิจารณาด้วยอุบายวิธีที่กล่าวมา เป็นดังนี้ในวงปฏิบัติถ้าอยากรู้อยากเห็นอยากชมจงปฏิบัติตามวิธีที่กล่าวมาที่เคยได้อ่านในหนังสือซึ่งท่านอธิบายไว้จะมาปรากฏที่ใจของเราเองโดยไม่อาจสงสัยนี่คือวิธีการพิจารณาทุกเวทนาเวลาเกิดขึ้นกับร่างกายจงพิจารณาอย่างนี้จะรู้อย่างนี้จะเห็นอย่างนี้ไม่เป็นอื่นในนามขันหรือนามธรรมทั้งสคือสัญญาสังขารและวิญญา เวลาพิจารณาก็เกี่ยวโยงกับกายเหมือนกันในบางการณีข้อนี้ยกให้เป็นข้อคิดข้อพิจารณาของผู้ปฏิบัติจะพึงรู้และปฏิบัติต่อตัวเองตามเหตุการณ์ที่เกิดกับตนเพราะนามาขันทั้งสามนี้ท่านพิจารณาเป็นการเป็นงานอย่างแท้จริงหลังจากจิตหลังจากจิตรู้เท่าปล่อยวางรูปขันเรียบร้อยแล้วเมื่อจิตยังไม่ปล่อยรูปขันการพิจารณาจำต้องประสานถึงรูปขันอย่างแยกไม่ออก แต่ทั้งนี้เป็นหน้าที่และเป็นกิจจำเป็นของนักปฏิบัติจิตตภาวนาโดยเฉพาะเป็นรายรายไปหากรู้กับตัวเองว่าจะควรพิจารณาทั่วไปกับขันทั้งหลายหรือจะพิจารณาขันใดในการเช่นไรโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติจิตตภาวนาเท่านั้นจะเข้าใจในการพิจารณาขันห้าให้เหมาะสมกับการปล่อยวางเป็นวักเป็นตอนไปการพิจารณาอย่างกว้างขวางก็ในวงรูปขันเท่านั้นรูปขันนี้พิสดารอยู่มากการพิจารณาจึงไม่ขึ้นอยู่กับผู้ใด สุดแต่ถนัดต่อการพิจารณาจะแยกแยะร่างกายส่วนต่างๆออกเป็นชิ้นเป็นอันจากคําว่าสัตว์ว่าบุคคลก็ได้จะพิจารณาเป็นอสุภะสิ่งปฏิกูลโสโครกหมดทั้งร่างก็ได้จะพิจารณาไปทางไตรลักษณ์อย่างใดอย่างหนึง่งหรือทั้งสามไตรลักษณ์ก็ได้จนจิตมีความชำนิชำนาญทั้งภาคอสุภะและภาคไตรลักษณ์จนหาที่ติดที่คล้องไม่ได้แล้วก็ปล่อยวางไปเองเมื่อจิตปล่อยวางรูปขันแล้วจิตจะหมุนเข้าสู่นามาขันทั้งสาม คือสัญญาสังขารวิญญาณอย่างเต็มสติปัญญาที่มีอยู่ต่อไปไม่มีคําว่าทอ้อถอยลดละเลยสติปัญญาจะหมุนตัวไปเองโดยไม่ถูกบังคับใดๆทั้งสิ้นเพราะเป็นขั้นสติปัญญาคล่องตัวแล้วเรื่องสติปัญญาคล่องตัวนี้เริ่มเป็นมาแต่ขั้นพิจารณาอสุภะในรูปขันารคล่องตัวอยู่แล้วจนถึงขั้นปล่อยวางเมื่อก้าขสู่สัญญาสังขารวิญญาณจึงคล่องตัวต่อการพิจารณาทุกแง่ทุกมุมไม่มีคำว่าอ่ดอาดเหนื่อยหน่ายดังที่เคยเป็นมา นอกจากต้องรังเอาไว้เมื่อเห็นว่าจะเพลินต่อการพิจารณาจนเกินไปไม่ยอมพักตัวในเรือนคืนสมาธิที่เคยเห็นในตำราว,ว่ามหาสติมหาปัญญานั่นจะปรากฏกับสติปัญญาของผู้ปฏิบัติที่หมุนตัวไปกับการพิจารณาไม่หยุดหย่อนผ่อนคลายในการทํางานไปเองไม่ต้องถามใครนับแต่ขั้นรู้เห็นอสุภะเด่นชัดด้วยการพิจารณาเรื่อยมาความขี้เกียจความท้อแท้อ่อนแอความอิหนาราจายหายหน้าไปหมด ไม่ปรากฏในจิตดวงนั้นเลยด้วยเหตุนี้แลจึงทําให้รู้ประจักษ์ใจว่าอันความขี้เกียจไม่เอาไหนเป็นต้นมันเป็นสกุลกิเลสทั้งมวลเป็นตัวมัดแข้งมัดขามัดจิตมัดใจสัตว์โลกไว้ให้ก้าวสู่ความดีงามไม่ออกพอถูกตปธร,รรมมีสติปัญญาเป็นต้นเผาผลาญให้พินาศไปแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่มีในจิตใจเลยมีแต่ความเข้มข้นแห่งความเพียรทุกๆอิริยาบถเว้นแต่หลับเท่านั้นนอกนั้นเป็นท่าแห่งความเพียรทั้งสิ้น กิเลสเหล่านั้นไม่กล้ามาขัดขวางแม้จะยังมีอยู่ภายในใจก็าตามเพราะนวันจะก,กุศลามันอยู่แล้วอย่างมั่นใจเพราะฉะนั้นการพิจารณานามาขันธ์ทั้งสามของท่านผู้มีสติปัญญาอันเกรียงไกรมาแต่รูปขันธ์แล้วจึงคล่องตัวรวดเร็วไม่มีสติปัญญาใดในโลกสมมุติจะรวดเร็วเทียมเท่าได้จิตท,ที่ปล่อยรูปขันธ์แล้วยังต้องฝึกซ้อมสติปัญญาจากความคิดปรงุงภาพแห่งขันธ์ให้ปรากฏขึ้นแล้วดับไปปรากฏขึ้นแล้วดับไปปรากฏขึ้นแล้วดับไป จนรูปปันธ์ที่ปรากฏขึ้นจากความปรุงดับอย่างรวดเร็วราวกับฟ้าแลบจากนั้นก็เป็นจิตว่างจากรูปจากวัตถุต่างๆทั้งภายในภายนอกหมดความสนใจพิจารณาต่อไปอีกมีแต่หมุนเข้าสู่นามรรมทั้งสามอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสามโดยถ่ายเดียวโดยถือจิตเป็นเป้าหมายแห่งการพิจารณาเนื่องจากอาการทั้งสานี้ปรากฏขึ้นจากจิตและดับไปที่จิตสังเกตสอดรู้อาการเหล่านี้ขณะเกิดและดับ เมื่อสติปัญญารู้เท่าทันสัญญาก็ดีสังขารข้อดีวิญญาณก็ดีจะมีเพียงปรากฏขึ้นแล้วดับไปปรากฏขึ้นแล้วดับไปไม่สืบต่อกับอะไรจิตขั้นพิจารณานามธรรมนี้เป็นจิตว่างจากสิ่งภายนอกทั้งปวงแต่ยังไม่ว่างจากจิตและนามธรรมทั้งสามนี้จึงต้องพิจารณาจุดนี้โดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาซ้ำาๆำซัำกๆจนจิตพอกับขันและอย่างเข้าสู่จิตล้วนอันเป็นเรือนรางของอวิชชาโดยเฉพาะ พิจารณาการในจุดนั้นกับนามขันประสานกันจนสติปัญญาเห็นความเหล้วไหลหลอกลวงของนามขันพร้อมทั้งกิตตวิชาประจักษ์ใจแล้วอวิชชาภายในใจก็พังทลายหายซากลงไปในขณะนั้นด้วยสติปัญญาที่ทันสมัยอวิชชาอันเป็นกิเลสโดยตรงนั้นดับส่วนขันอันเป็นเครื่องมือของกิเลสอวิชชานั้นไม่ดับไม่หายซากไปกับอวิชชาแต่กลับมาเป็นเครื่องมือของจิตบริสุทธิ์และเป็นขันล้วน ไม่มีกิเลสเข้าขครองอำนาจเหมือนแต่ก่อนเพราะจิตบริสุทธิ์ธรรมบริสุทธิ์นั้นไม่บีบบังคับขันเหมือนกิเลสและไม่ยึดเหมือนกิเลสเพียงอาศัยขันเป็นเครื่องมือด้วยความยุติธรรมเท่านั้นนี่คือการล้างป่าช้าความเกิดตายให้สิ้นซากไปจากใจปราดท่านล้างอย่างนี้แลจงพากันจําไว้ให้ถึงใจและนําไปปฏิบัติให้ถึงธรรมจะเข้าถึงพระพุทธเจ้าทั้งหลายในขณะที่จิตเข้าถึงธรรมบริสุทธิ์เต็มดวงนั่นแหละหายสงสัยในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โดยประการทั้งปวง สงครามระหว่างกิเลสกับธรรมต่อสู้กันภายในวงความเพียรของนักปฏิบัติจิตตภาวนาโดยยึดใจเป็นเวทีสนามรบมาจบมายุติกันที่ใจดวงบริสุทธิ์หลังจากกิเลสสิ้นซากไปหมดแล้วปัญหาทั้งมวลมาหมดกันที่นี่แลดังนั้นจึงขอนิมนน์พระลูกพระหลานทั้งหลายรู้เนื้อรู้ตัวด้วยทำกระเทือนโลกที่ปลกสัตว์ทั้งหลายให้ตื่นจากความหลับของกิเลสแต่บัดนี้ที่กําลังมีครูอาจารย์สั่งสอนอยู่ จะไม่เสียทีให้กิเลสชิ้นต่างๆอยู่ร่ำไปดังที่เคยเป็นมาซึ่งหน้าทุเรศอานักหนาในสายตาของนักปราดผู้ฉลาดแหลมคมเหนือกิเลสโดยประการทั้งปวงแล้วพวกเราที่ถูกกิเลสกล่อมใจให้หลับทั้งที่ตื่นอยู่มักเห็นขี้ดีกว่าไส้เห็นภัยว่าเป็นคุณเห็นบุญว่าเป็นบาปเห็นหาเห็นหามอันเป็นภาระหนักว่าเป็นเครื่องประดับตกแต่งที่สวยงามอร่ามตาแช่มชื่นใจทําอะไรที่เป็นสาระคุณจึงมักทําแบบสุกเอาเผากินแบบขอไปทีขอไปที ลจึงลุ่มๆุมดอนดอนหาความสม่ำเสมอและหลักเกณฑ์ไม่ได้ราวกับไม้ปากกองขี้ควายคอยแต่จะหกล้มกล้มกราบหาความเป็นตัวของตัวไม่ได้มีแต่ความไร้สาระเต็มตัวเต็มใจกิริยาใดๆแสดงออกมีแต่กิริยาอาการทำลายตัวเองทั้งนี้เพราะความเคยชินของนิสัยที่มันได้รับการเหลียวแลจากเจ้าของในทางที่ถูกที่ดีเท่าที่ควรพระทั้งองค์คนทั้งคนจึงกลายเป็นเศษพระเศษคนไปได้ และเกลื่อนกลอยู่ในถ้ำกลางแห่งคนดีซึ่งมีจํานวนน้อยกว่าประเภทเศษ,ษเดนระหว่างแห่งพระดีพระแท้ด้วยสูปฏิบัติคนดีคนแท้ด้วยทานศีลภาวนาสัมมาคารวะกับพระเศรษพระเดน่นคนเศษคนเดนเราจะสมัครทางไหนจงรีบตัดสินใจว่าจากการพิจารณาด้วยดีเสียแต่แบบน,นี้เวลาตายแล้วความดีงามที่พึงหวังไม่ได้ขึ้นอยู่กับผ้าหลงที่ห่มคลุมและการนิมนต์พระมากุสลามาติกาบางสกุลอะไรนะ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราฝึกเราให้มีกุศลธรรมคือความฉลาดเปลื้องตนจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายขณะที่มีชีวิตอยู่ต่างหากจะว่าผมไม่บอกไม่เตือนนี่คือคําบอกคําเตือนท่านทั้งหลายโดยแท้จริงอย่างถึงใจเรื่อยมาไม่มีเพียงครั้งนี้หนเดียวจงจดจําให้ถึงใจและปฏิบัติตามตลอดไปด้วยอัตาหิอัตโนนาโถพยายามทําตนให้เป็นเนื้อเป็นหนังของตนด้วยทําเครื่องดําเนินและสองทางจะไม่เป็นพระคือเนนคฤพระลาสมัยเนนลาสมัย คนครึกคนลา้าสมัยต่อความบีงงามและมรคนิพานที่พระพุทธองค์ตรัสไว้อย่างสดสดร้อนด้วยพระเมตตาสุดๆไม่มีใครเสมอเหมือนผมเองก็น้ำวันแก่ลงการแนะนําสั่งสอนหมู่เพื่อนก็ไม็สะดวกพระเนนก็น้าวันหลั่งไหลมามา,มากเพื่อรับการอบรมสั่งสอนขณะมาอยู่และศึกษาอบรมก็จงตั้งใจจริงอย่านาความหล่อลาะแหละแหละมาสังหารตนและทําลายเพื่อนฝูงผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรมจะเสียไปทั้งเราและผู้อื่นขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้ว ไม่ไว้หน้าใครมันทําลายทั้งสิ้นคําว่าพระพระเนนเนนหรือความเข้าใจว่าเราเป็นพระเป็นเนนนั้นพึงทราบว่ากิเลสคือกิเลสที่เคยเป็นข้าศึกต่อเราเต็มตัวไม่กลัวใครอยากเข้าใจว่ามันจะมาถวายตัวเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิถวายการอุปถาคร,รักษาเพื่อเป็นความสะดวกปลอดภัยไร้สิ่งรบกวนในการประกอบความภาคเพียของพระที่ตนเข้าใจว่าเป็นอาจารย์ของมันเลยจงทราบว่า แม้เราบวชเป็นพระเป็นเนรแล้วแต่กิเลสมันก็คือกิเลสอย่างเต็มตัวและขึ้นอยู่บนหัวคนหัวพระหัวเนรเรื่อยมาแต่ก่อนบวชจนบัดนี้ไม่ยอมลงเลยฉะนั้นมันจึงไม่กลัวพระกลัวเนรและกลัวคนกลัวสัตว์โลกใดๆทั้งสิน้นแต่มันเป็นนายและเป็นข้าศึกของคนของสัตว์ของพระเนรเรื่อยมาและยังจะเรื่อยไปถ้าไม่รีบกำจัดมันเสียแต่บัดนี้ให้ฉิบให้ฉิบหายสิ้นซากประจากใจการเทศวันนี้ก็เทศอย่างหมดไส้หมดพุงไม่มีอะไรหลงเหลือตกค้างอยู่ภายในใจเลย ทั้งเหตุคือปฏิปทาเครื่องดำเนินก็เผ็ดร้อนหนักเบาประการใดที่เคยต่อสู้กับกิเลสมาทั้งผลที่ปรากฏขึ้นจากการปฏิบัติมากน้อยยาวละเอียดก็ได้ขุดคุ้ยมาแสดงให้ฟังอย่างหมดเปลือกหมดไส้หมดพุงไม่มีลี้ลับปิดบังไว้เลยแม้แต่น้อยดังนั้นจงนำอุบายวิธีเหล่านี้ไปฝึกขัดดัดสนัานกิเลสตัวร้ายกาแสนพยศของแต่ละท่านอย่างเต็มกําลังความสามารถแต่ระวังอย่าให้กิเลสฝึกขัดดัดสนัญานเอาเสียอย่างหมอบราบแทนที่จะดัดมันก็แล้วกัน ข้อนี้ผมกลัวนักกลัวหนาไม่อยากเห็นไม่อยากได้ยินเพราะผมเองเคยโดนมันดัดสนานมาแล้วจึงเป็นบทเรียนอย่างดีที่อดจะนำมาเตือนท่านทั้งหลายไม่ได้ขอจบเสียทีจงพากันสวัสดีมีชัยทั่วนากันจบเทศเท่านี้